กระทู้เจ็ดแบก ฝนแสนหา นารายณ์เกลื่อนสมุทร จนถึงพระนารายณ์ขว้างจักร ตรึงไตรภพ คาถาพุทธคุณโบราณ อิติปิโสแปดทิศ ที่แม้แต่พระเถราจารย์รุ่นเก่าที่สุด ยังถือว่าเป็นยอดแห่งพระพุทธมนต์ทั้งปวง พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ คือการเรียงอิติปิโสจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง 8 แถว 8 ทิศ 8 พลังพุทธคุณ บทที่ 1 กระทู้เจ็ดแบก อิระชา คะตะระสา ไม้กระทู้คือไม้ไผ่มัดแน่น แบกได้ถึง 7 มัด ตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึก ฟันแทงไม่เข้า คาถาประจำทิศตะวันออก วันจันทร์ บทที่ 2 ฝนแสนหา ติ หัง จะ โต โร ทิ นัง แม้ฝนแสนหา ตกลงมายังไม่ถูกกายแม้แต่หยดเดียว จึงแคล้วคลาดปลอดภัย คาถาประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันอังคาร บทที่ 3 นารายณ์เกลื่อนสมุทร ปิ สัม ระ โล ปุ สัต พุทธ คำว่าเกลื่อนหมายถึงทำให้ราบเรียบ พระนารายณ์ทรงทำให้มหาสมุทรสงบ แม้น้ำไฟหรือโรคภัยก็สงบได้เช่นกัน คาถาประจำทิศใต้วันพุธกลางวัน
บทที่ 4 นารายณ์ถอดจักร โสมานะกะริถาโท ถอนคุณไสยมนต์ดำเสนียดจัญไรทั้งหลาย คาถาประจำทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันเสาร์ บทที่ 5 นารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพ พระสัมสัมวิสเทพะ มหานิยมปราบอสูรผีร้าย อยู่ยงคงกระพัน คาถาประจำทิศตะวันตก วันพฤหัสบดี
บทที่ 6 พระนารายณ์พลิกแผ่นดิน คะ พุทธ ปัน ทู ธรรม วะ คะ คาถาประจำทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พุธกลางคืน บูชาราหู พลิกดวง เปลี่ยนจากร้ายให้ดี มีชัยในคดีความและการต่อสู้
บทที่ 7 ตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ วาโทโนอะมะมะวา มหาอำนาจศัตรูนิ่งงันดุจต้องมนต์ คาถาประจำทิศเหนือวันศุกร์
บทที่ 8 นารายณ์แปลงรูป อวิช สุนุต สานุตติ แปลงเคราะห์เป็นโชค แปลงกายให้ศัตรูมองไม่เห็น หรือเห็นเป็นคนอื่น คาถาประจำทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันอาทิตย์
กล่าวกันว่าผู้ที่สำเร็จอิติปิโสแปดทิศสูงสุดได้แค่ 7 บท มีเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น เช่น หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า และหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค
นี่คือวิชาที่ไม่ง่ายเลย ถ้าจะให้สำเร็จครบทั้ง 8 บท แต่สำหรับผู้ใดที่ภาวนาบทใดบทหนึ่งด้วยจิตมั่นคง มีศีลมีธรรม มีสัจจะ ย่อมได้ผลแน่นอนตามบทนั้นๆ และเมื่อสวดจนจิตเป็นสมาธิ อาจกลายเป็นวิปัสสนาญาณบรรลุธรรมได้ในที่สุดครับ เชื่อด้วยปัญญาและศรัทธาให้จริง เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเคล็ดลับสายมูด้วยนะครับ